คุณเคยสงสัยไหมว่าความพยายามในการเอาชีวิตรอดของสัตว์ในธรรมชาตินั้นมีความหมายลึกซึ้งแค่ไหน ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคพ่อแม่ในโลกธรรมชาติไม่เคยยอมแพ้พวกเขาต่อสู้ไม่หยุดหย่อนเพื่อให้ลูกหลานของพวกเขามีโอกาสได้เติบโตในที่ที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นลูกอ๊อดที่ติดอยู่ในน้ำตื้นหรือปูภูเขาจาไมกาที่ขนย้ายน้ำเพื่ออนาคตของลูกๆหรือแม้แต่นกกระจอกเทศที่ต้องบินไปไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตรเพื่อหาน้ำให้ลูกทุกตัวที่เกิดมาทุกการกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นการเอาชีวิตรอดแต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและความเสียสละที่ยิ่งใหญ่คุณพร้อมที่จะรับชมและเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากธรรมชาติที่ไม่มีวันหยุดหย่อนหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมกันสำรวจเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกัน การต่อสู้เพื่อชีวิตในธรรมชาติมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชีวิตรอดเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของการแสดงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและการทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกหลานมีโอกาสที่จะเติบโตและมีชีวิตที่ดีในอนาคตความพยายามเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเสียสละ และความทุ่มเทที่พ่อแม่ในโลกธรรมชาติได้มอบให้แก่ลูกๆของพวกเขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและเป็นสิ่งที่สะท้อนความจริงที่ว่าความรักแท้จริงจะทำให้เราทำสิ่งที่ยากลำบากที่สุดเพื่ออนาคตของลูกหลาน ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดที่สัตว์เหล่านี้ต้องเผชิญเราจะเห็นการต่อสู้ที่ไม่หยุดยั้งของพ่อแม่ในธรรมชาติที่ต้องใช้ทุกความสามารถและความพยายามเพื่อให้ลูกหลานรอดชีวิตแม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ยากจะเอาชนะตัวอย่างแรกที่เราจะพูดถึงคือการต่อสู้ของลูกอ๊อดที่ติดอยู่ในน้ำตื้นในช่วงเวลาที่น้ำใกล้จะแห้งหมด และความร้อนของดวงอาทิตย์คุกคามชีวิตของพวกมัน สถานการณ์นี้ดูเหมือนจะสิ้นหวังแต่พ่อออสไม่ยอมแพ้เขาเริ่มขุดดินเพื่อสร้างทางน้ำที่สามารถพาลูกๆไปยังแหล่งน้ำที่ปลอดภัยในระหว่างการขุดทางนี้บางตัวอาจจะไม่รอดแต่ในที่สุดก็มีลูกๆที่สามารถหลุดพ้นจากการคุกคามนี้ได้สิ่งที่น่าสนใจคือความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของพ่อออสที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกๆของมันการต่อสู้ไม่หยุดหย่อนนี้ไม่ใช่เพียงแค่กรณีของลูกออสเท่านั้นแต่ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในธรรมชาติตัวอย่างเช่นปูภูเขาจาไมกาที่ต้องขนย้ายน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงไปยังที่ที่ปลอดภัยสำหรับลูกๆของมันปูเหล่านี้ไม่สามารถอาศัยในน้ำได้ตลอดเวลาแต่กลับต้องใช้ความพยายามในการขนย้ายน้ำจากแหล่งน้ำในป่าไปยังแหล่งที่ปลอดภัยที่พวกมันสามารถเลี้ยงลูกได้ มันทำหน้าที่นี้ด้วยความพยายามที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความรักและการเสียสละในโลกธรรมชาติที่พ่อแม่แสดงออกเพื่อให้ลูกของพวกเขามีโอกาสเติบโตในที่ที่ปลอดภัย อีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงความยากลำบากในการต่อสู้เพื่ออนาคตของลูกๆก็คือการเอาชีวิตรอดของนกกระจอกเทศในทะเลทรายนาไมบีบที่ต้องบินไปยังแหล่งน้ำห่างไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตรเพื่อหาแหล่งน้ำให้ลูกของมันการเดินทางที่ยาวนานและเสี่ยงภัยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนกกระจอกเทศเพราะต้องเผชิญกับอันตรายจากศัตรูและสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งการที่นกกระจอกเทศสามารถบินออกไปยังแหล่งน้ำได้สำเร็จไม่เพียงแค่เป็นการพิสูจน์ถึงความพยายามที่ไม่ยอมแพ้แต่ยังเป็นการแสดงถึงความทุ่มเทที่ยิ่งใหญ่ในการดูแลลูกๆของมัน ในระหว่างการเดินทางหาน้ำกลับมาให้นกกระจอกเทศพ่อได้ประสบกับอันตรายจากสัตว์นักล่าที่คอยรอจังหวะโจมตีอยู่ทุกเมื่อแม้กระนั้นพ่อของนกกระจอกเทศก็ไม่ย่อท้อ และไม่ยอมให้สิ่งใดมาหยุดยั้งการเดินทางนี้ เขาพยายามมาอย่างเต็มที่ในการกลับไปยังรัง เพื่อให้ลูกๆของเขาได้ดื่มน้ำอย่างปลอดภัยนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการเสียสละ และความอุตสาหะ ที่ไม่ยอมแพ้ในการทำสิ่งที่ยากลำบากเพื่ออนาคตของลูก การที่พ่อแม่ในธรรมชาติต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของลูกๆ ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงการเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่ยังเป็นการแสดงถึงความรักที่ไม่จำกัด และความทุ่มเทที่ไม่มีวันหยุดหย่อนพวกเขาทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ลูกหลานสามารถเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อแม่คือสิ่ง ที่ทำให้พวกเขาทำสิ่งที่ยากลำบากที่สุดเพื่อชีวิตของลูก เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ในธรรมชาติ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ และพยายามอย่างเต็มที่เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรค และทำให้สิ่งที่ไม่เป็นไปได้กลายเป็นไปได้ได้เช่นกัน ธรรมชาติสอนให้เราเรียนรู้ถึงความเสียสละความทุ่มเท และความพยายามที่ไม่มีที่สิ้นสุดะ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าบทเรียนเหล่านี้ ไม่เพียงแค่สอนเราเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในโลกธรรมชาติ แต่ยังสอนให้เราเห็นคุณค่าในความรัก และการทำให้ดีที่สุดเพื่อคนที่เรารัก และนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติ และสัตว์ในโลกนี้อยากจะบอกเรา ความรักที่แท้จริงไม่เคยยอมแพ้ และการต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรเรียนรู้จากธรรมชาติ